ขณะเดียวกันเนี่ยความสัมพันธ์ของชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วที่จังหวัดสระแก้วกับทางด้านของทหารเรานำเสนอกันไปแล้วเนาะว่าเขาคืนดีกันแล้วเขาไม่งอนกันแล้วนะคะแต่มีอีกภาพหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นอีกภาพที่ตอกย้ำความสัมพันธ์ว่าเขาดีกันแล้วจริงๆนะชาวบ้านเนี่ยเอาดอกไม้ไปให้เจ้าหน้าที่นะคะแหมให้ได้ชื่นใจกันนะคะแล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าครัวเคอที่ว่าตอนแรกจะปิดน่ะไม่ปิดแล้วเดี๋ยวทำอาหารอร่อยๆให้ทหารกินเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
เนื่องจากในวันที่ 28 เป็นวันพระราชทานธงชาติแต่ได้มีการรวมตัวจากชาวบ้านหนองยะแก้ว ได้ใช้คำพูดที่ดูหมิ่นดูแคลนหรือว่าใช้คำพูดที่รุนแรงให้กระทบต่อหน้าที่การงานของท่าน และได้ดูหมิ่นดูแคลนต่อศักยภาพของท่านว่าท่านทำงานอย่างนู้นอย่างนี้ วันนี้เราขอเป็นตัวแทน มามอบความรักและขอยืนหยัดว่าจะไม่มีการปิดครัว ครัวชายแดนของเราจะอยู่เคียงข้างทหารจนกว่าจะได้ผืนแผ่นดินไทยเราคืน
นี่ค่ะชาวบ้านนะคะเรียกว่าอันนี้เป็นตัวแทนก็แล้วกันนะตัวแทนชาวบ้านหนองหญ้าแก้วก็ไปพร้อมดอกดาวเรืองนะคะความหมายก็คือว่าให้ทหารเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีทั้งดอกกุหลาบนะดอกกุหลาบนี่ก็คือแสดงความรู้สึกจากใจของชาวบ้านเอาไปมอบให้กับทหารที่บริเวณจุดปฏิบัติการทหารในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วคือเป็นการ
ค่ะ
สื่อว่านี่นะเราขอโทษนะที่วันก่อนนะมีกลุ่มชาวบ้านบางส่วนไม่พอใจและใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมรวมทั้งมีการประกาศลั่นว่าจะปิดครัวแล้วเพราะไม่พอใจที่ไม่ได้เข้าไปปักธงชาติที่บริเวณแนวชายแดนในวันพระราชทานธงชาติที่ผ่านมาน่ะขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจขอโทษเราดีกันนะขณะที่ พนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วนะคะสาขาอรัญญประเทศพร้อมกับกองกำลังบุรพาและฝ่ายปกครองอำเภอโคกสูงก็ลงพื้นที่บ้านหนองจานหมู่ที่3ตำบลโนนหมักมุ่นเพื่อรังวัดออกโฉนดให้กับราษฎรที่ถือเอกสารสิทธิ์นส.3 ขอโดยมีชาวกัมพูชาและทหารกัมพูชานับ10คนค่ะเดินทางมาสังเกตการด้วยใกล้ๆกับหลักเขตที่46บริเวณไร่อ้อยที่บ้านหนองจานก็เป็นดินแดนอธิปไตยของไทยนะคะตรงนั้นและสังเกตว่าทหารกัมพูชามีการรายงานข้อมูลเป็นระยะระยะเนี่ยเห็นไหมถือวอเหมือนแบบสังเกตการแล้วก็คุยกับใครก็ไม่รู้เหมือนรายงานเนี่ยเป็นระยะระยะนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งการรังวัดครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเราสามารถวัดพื้นที่และชี้แนวเขตได้ครบทั้ง4ทิศคิดเป็นเนื้อที่21ไร่67ตารางวาแต่ไปพบปัญหาด้านทิศใต้ซึ่งอยู่ในพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกัมพูชาบริเวณหลักเขตที่ 46-47 จึงไม่สามารถปักหลักเขตได้ทั้งหมดแต่อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าของที่ดินผู้ยื่นคำขอก็รับทราบสถานการณ์แล้วก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรละพร้อมกับรอการรังวัดใหม่หลังจากที่คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า JBC มีข้อตกลงปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการเดี๋ยวหลังจากนี้สำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วจะดำเนินการตามขั้นตอนการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินกันต่อไป สำหรับส่วนที่รังวัดและปักเขตได้ชัดเจนแล้วนะคะส่วนพื้นที่พิพาทเดี๋ยวต้องรอการแก้ไขปัญหาในระดับประเทศก่อนไม่เป็นไรเจ้าของที่เขาเข้าใจเขาบอกรอได้นะคะ ส่วนพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้ว สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 สาขาปราจีนบุรีเตรียมเข้ายึดคืนผืนป่ากว่า100 ไร่ค่ะบริเวณบ้านหนองจานหมู่ที่ 3 ตำบลโนนหมักมุ่นและบ้านหนองหญ้าแก้วหมู่ที่ 9 ตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหลังจากที่ถูกชาวกัมพูชาบุกรุกมานานและการดำเนินการในครั้งนี้เจ้าหน้าที่เน้นย้ำถึงความเด็ดขาดในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อปกป้องทรัพยากรป่าไม้และยืนยันความชอบธรรมทางราชอาณาจักรไทยในพื้นที่โดยให้ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่ผู้กระทำผิดออกจากพื้นที่พร้อมทรัพย์สินภายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ตามที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านก็ประกาศเอาไว้อะเนาะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ